สวัสดีครับมาถึงช่วงตรวจ เอ็น ที เค รายวันกันแล้วนะครับ เนื่องจากว่ารู้สึกเสียงจะแปลกๆ หลายคนสงสัยนะครับว่าแตกเนื้อหนุ่มหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อายุมากแล้ว มันเลยวัยที่จะแตกเนื้อหนุ่มมานานแล้ว แต่ทีนี้ว่าลองดูซิว่าบางทีเราเป็นอาการไข้เนี่ย บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นโควิด คุณอยู่ในพื้นที่ที่ไม่น่าปลอดภัย คุณจะต้องกักตัวเอง จริงๆ เป็นอาการไข้ก็ควรจะแยกตัวออกจากคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไวรัสประเภทไหนนะครับ มันก็จะเป็นพาหะที่สร้างความรำคาญทำให้คนรอบข้างเนี่ยเป็นรู้สึกเอ่อเจ็บป่วยหรืออาการไม่สบายเนื้อสบายตัวด้วยเหมือนกัน แต่ทีนี้ปัญหาที่รุนแรงและร้ายแรงและหลายๆคนกำลังจับจ้องในยุคปัจจุบันก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราอาจจะเป็นไข้เราอาจจะเป็นหวัดคัดจมูก แต่ว่าเราเป็นโควิดด้วยหรือเปล่า วันนี้ก็เลยตรวจซ้ำสองด้วยอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุดตรวจนะครับว่าเราจะไปต่อได้หรือเปล่า ลองมาตรวจพร้อมๆกันนะครับ และฟังผลไปพร้อมๆกันอืมถึงใจสะใจนะครับสะใจวัยรุ่นนะครับ โอเคสะใจวัยรุ่นนะครับ ก็บางทีนะครับ คนที่ตรวจอาจจะไม่ติดนะครับ แต่ไอคนที่ลุ้นข้างๆนะครับ ไม่แน่นะครับ ว่าจะติดหรือเปล่าแต่ไม่ตรวจนะครับ ก็เราอย่าเพิ่งไปบูลลี่ใครเลยนะครับ เราอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์ใครเลยนะครับ เอาตัวเราเองก่อนดีกว่านะ เพื่อเพื่อความอยู่รอดและปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ เพราะฉะนั้นชุดตรวจที่ต่างๆที่เราตรวจเราก็ต้องเก็บไปในภาชนะที่เอ่อปลอดภัยเนาะชุดตรวจนี้ดี ซึ่งเขามีตัวกันดูดได้ด้วยอ่าแล้วเราก็มาดูการวิ่งแข่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ว่าการวิ่งเข้าเส้นชัยในวันนี้ จะวิ่งเข้าเส้นชัยในรูปแบบไหนนะครับคือรู้เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าเป็นยังไง ถ้าสองขีดมันก็คือปกติติดโควิดแน่นอน แต่ถ้าเกิดขีดเดียวก็ยังออกไปทำกิจกรรมข้างนอกได้ แต่ถ้าสามขีดเนี่ยครับมันคืออะไร ไม่มีเนาะสามขีดก็คงไม่มี เพราะงั้น เออ ก็หลายๆคนข้างๆเขาก็เป็นห่วงเราอะเนาะว่าเราจะติดโควิดหรือเปล่า ก็เป็นห่วงเราจริงๆนะครับด้วยความเป็นห่วงเราจริงๆนะครับว่าเราจะเอาเชื้อไปติดใคร <laughs> เอออ่าและแล้วผลมันก็ปรากฏมา มันจะต้องขึ้นขีดข้างบนหรือข้างล่างครับมันต้องขึ้นไปขีดแบบไหนเอ่ยไข้หวัดก็คือไข้หวัดนะครับโควิดก็คือโควิดเพราะงั้นอย่าเหมารวมนะครับโอเคถ้าเกิดชุดนี้เขาบอกว่าเป็นชุดตรวจโควิดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมยังไปต่อได้นะครับไข้หวัดเป็นไข้หวัดธรรมดาไม่สามารถทำอะไรผมได้และผมก็จะป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นพาหะไปติดต่อคนอื่นด้วยครับขอบคุณครับ